เลยเนาะก่อนหน้านี้ก็มีมีข่าวออกมาว่า
ได้ครับ
เอ่อพระเอกเลิกอย่างนี้แล้วก็มาเจอว่าลูกเป็นเด็กตัวเอง
อ่าฮะ
ทีนี้คนก็หลายๆคนก็เดาๆกัน
ครับผม
จะมีพี่บอยด้วยเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อจริงๆผมก็ตามข่าวอยู่บ้างนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นผมอาจจะไม่ใช่ฮะเพราะว่าดูหน้าลูกผมก่อน แรกๆอาจจะคิดว่า ใช่เราหรือเปล่าวะไปทางแม่เขาเยอะ แต่พอเริ่มโตมาเขาเริ่มเหมือนเราแล้ว ก็เลยไม่ใช่ผมแน่นอนครับผมนะฮะก็ก็ก็สบายใจได้ครับแล้วก็แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะอืม
ทีนี้มีคนเข้ามาสอบถามเลยในส่วนตัวพี่บอย
เอ่อมีอยู่บ้างนะฮะนิดหน่อยว่าใช่พี่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้เข้ามาอันนี้หรอกเขาไม่ได้เข้ามาถามหรอกเพียงแต่ว่าพอเวลาไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแซวๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูหน้าลูกกูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้มันพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์พอกับความรู้สึกอะไรเงี้ยมันมันมันเสียไปเราอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ่ะฮะ ไม่เสียเลยครับผมไม่เสียเลยเพราะว่า เอ่อมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เราแบบรู้สึกแบบเสียใจหรือว่าไม่ดีเลยอะไรเงี้ยฮะมันไม่เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราไงใช่ไหมแล้วเราก็ผมว่า ความรัก ที่เรามีกับลูกมัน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 มากกว่าที่จะไปเอาเรื่องที่แบบคนอื่นคิดไปเรื่อยมามานั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้มันก็เลยมีมุมบางมุมที่บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้พอมีข่าวแบบนี้ออกมาหลายๆครอบครัวหลายๆคนก็แบบว่า
อืม
เฮ้ยหรือว่าจะต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ กันเอง
อ๋อ <laughs> ไม่ไม่ต้องตรวจแล้วครับผมทำเองครับผมรู้ <laughs> ผมทำเองครับผมก็เลยผมรู้ครับผมก็ก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจ ดี เอ็น เออะไรครับ
จริงๆแล้วข่าวประเภทแบบนี้มันบั่นทอนความรู้สึกของเรา
เออจริงๆแล้วมันไม่ได้บั่นทอนความรู้สึกของเรานะแต่ผมมีความรู้สึกว่า เรื่องบางเรื่องดาราคนนั้นเขาอยากให้พูดหรือเปล่า เรื่องบางเรื่อง เขาอาจจะอยากเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าแล้วแล้ว พอมันเป็นข่าวมา คนก็จะต้องหากันอะไรเงี้ยสุดท้าย สุดท้ายเดี๋ยวหาเจอแล้วเขาจะรู้สึกยังไงมากกว่าที่ผมรู้สึกนะผมรู้สึกแทนคนที่ แทนความรู้สึกพระเอกคนนั้นดีกว่ากับอารมณ์ที่แบบว่า ถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่ง ลูกของเรา ที่คิดว่าเป็นลูกของเราเนี่ยไม่ใช่ลูกของเราจะรู้สึกยังไง เขาคงอายไหมหรือเขาเสียใจ หรือเขาไม่อยากบอกใครไหมเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปบอกคนอื่นอะไรเงี้ยเราแค่ห่วงความรู้สึกของคนคนนั้นเท่านั้นเองว่า เออถ้ามันเป็นเราอะมุมเราเราจะมองยังไงวะ เราก็คงไม่อยากให้ใครรู้มั้ง น่าจะดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเออแค่รู้สึกแค่นี้อย่างเดียวเลย
แต่คนก็แคร์แล้วก็เออกังวลกับความรู้สึกของเด็กด้วย
ใช่ไอ้ตรงนี้ผมว่าพอมันเข้ามาอยู่ในสื่อเนาะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ไปตลอด แล้ววันหนึ่งที่เด็กคนนั้นโตขึ้นมาแล้วเขาต้องมาเห็น อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันสำคัญกว่าที่เราจะมาค้นหาว่า พระเอกคนนั้นเป็นใครวะ เออ คือมันถ้ามันมองหลายๆมุมนะครับผมว่าการมองหลายๆมุมได้ก็ดีเหมือนกันกับยุคนี้ทุกอย่างมันไวไปหมดเลย
ตอนนี้พี่บอยเอ่อคุยกับน้องทุกวันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับก็ถ้าผมว่างสามวันสี่วันก็จะเอามานอนด้วยพาเขาไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมว่าตอนนี้เขาจะสี่ขวบแล้วเดือนหน้าเนี่ยสี่ขวบครบสี่ขวบตรงแล้วแล้วตอนนี้ก็เริ่มรู้เยอะรู้เยอะจอมจัดแจงจอมแบบจอมสั่งป๊าป๊าทำนู่นทำนี่ฟังนะนู่นนี่นั่นชอบสั่งชอบสั่งเหมือนแม่อีกคนนึงเลยเนี่ยตอนเนี้ยเออลูกสาวชอบสั่ง
เด็กเขาจะมีคำติดปากของพี่บอยมีคำติดปาก
อืม ของคำติดปากเลยครับ <laughs> คำติดปากเขาตอนนี้ก็คือใครตด
พอเวลาทำอะไรก็ออกไปใครก่อน
ไม่ใครตดเพราะผมตดให้เขาเนี่ย เออใครตด ป๊าป๊าตดแล้วก็สำเนียงสำเนียงเขาอะเออเขาไม่ค่อยไทยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วภาษาไทยเราเติมให้เขามาก
ผมพยายามพูดไทยกับเขาตลอดเวลาเลยแล้วก็คุณย่าเขาจะพูดไทยเยอะๆเลยแล้วก็ส่วนส่วนเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขาจนย่าจะตอบภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แต่เขาฟังไทยรู้เรื่องแต่เขาอาจจะมาเป็นคำๆตอนเนี้ยพอมาเป็นคำๆผมว่าตอนนี้เขากำลังเลือกที่จะพูดอยู่กับใคร ถ้าพูดกับคนที่แบบพูดไทยกับเขาเขาก็จะพูดไทยกลับถ้าใครพูดภาษาอังกฤษอะไรกับเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เลยภาษาไทยไม่ตอบเลยมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ น้อยมากน้อยมาก
เรื่องโรงเรียนก็เป็นมาเหมือนเดิมหมด
เพื่อนที่โรงเรียนผมไม่แน่ใจว่าสงสัยว่าเขาเขาเขาเรียนอินเตอร์แหละเพราะว่าครูก็คุณคนอังกฤษเนาะแล้วก็ในห้องเองในคลาสเองเขาก็จะ คุยภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยแล้วก็ภาษาไทยมีแค่อาทิตย์ละวันเองอะอาทิตย์ละชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าต่อไปแล้วถ้าเขายังไม่ได้อะผมคงต้องเสริมให้เขาต้องไปเรียนภาษาไทยแบบตัวต่อตัวให้เขาอะไรเงี้ยทั้งอ่านและเขียนทั้งพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างน้อยๆเขาอยู่ประเทศไทยเนาะอย่างน้อยๆเขาโตมาวันหนึ่งเขาต้องแบบอ่านได้เขียนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ทันคนอะไรเงี้ยจะได้ไม่โดนหลอกอะไรเงี้ยครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเตือนนะครับ
ครับ